พุทธบริษัททุกท่านวันนี้ทางบ้านสันมะเกี่ยง ได้รวบรวมปัจจัย จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท แล้วพร้อมกับแมสของเล่นแล้วก็ชุดทหาร ที่ญาติโยมนำมาถวายแก้บน ไอ้ไข่กุมารเทพ เพื่อจะมอบให้กับศูนย์เด็กเล็ก โรงพยาบาลสนามศูนย์เด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่คืออำเภอดอยสะเก็ด เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับ ผู้ป่วย เด็กที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับทางผอ.ศูนย์ โควิดของอำเภอดอยสะเก็ดและบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่าน พวกเราจะช่วยกันเพื่อช่วยกันคนละไม้คนละมือ รวมน้ำจิตน้ำใจกันฝ่าฟัน วิกฤต เหล่านี้ด้วยความมีสติและความไม่ประมาท เราต้อง save ตัวเองและก็ save สังคมด้วย เพราะนั้นเราต้องตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประมาท แต่ฝ่าฟันวิกฤตเหล่านี้ไปได้ ขอเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และก็ผู้ดำเนินการทุกๆท่าน โดยเฉพาะท่านนายอำเภอที่เป็นหัวหน้าศูนย์ ของอำเภอดอยสะเก็ดแห่งนี้ ถือว่าเป็น แห่งแรกใน ประเทศไทยที่เกิด วิกฤตกับเด็ก ทั้งๆที่ยังไม่รู้ว่าโควิดคืออะไร ไวรัสโควิดคืออะไร ติดกันได้อย่างไร ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกภาคส่วน ในนามของบ้านสันมะเกียง ตำบลสำราญราษฎร์ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ขออนุโมทนาและเจริญพร
กราบนมัสการท่านพระครูเจ้าท่านพระครูปลัดทวีวัฒน์นะครับ เรียนพี่น้องประชาชน คนไทยทั้งประเทศนะครับ วันนี้อำเภอดอยสะเก็ดเราได้ประสบปัญหาวิกฤตโควิด เนื่องจากมีการระบาดในกลุ่มเด็กน้อยอายุสองขวบถึงสี่ขวบ ซึ่งเป็นเคสที่ครั้งแรกของอาจจะเป็นประเทศไทยก็ได้ที่มีการแพร่ระบาด ในกลุ่มเด็กอนุบาล ปฐมวัยนะครับ ซึ่ง ใจเองก็ไร้เดียงสานะครับ มีการตรวจเบื้องต้นที่ทาง โรงพยาบาลสนามที่แม่คือพบว่า มีประมาณสิบหกรายนะครับมีเพิ่มเติมเมื่อวานอีกสองเป็นสิบแปด ทุกฝ่ายนะทั้งในอำเภอดอยสะเก็ด นะครับที่เครือข่ายเทศบาลอบตกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทางโรงพยาบาลดอยสะเก็ดสาธารณสุขอำเภอ ก็ได้ ใช้วิชาความรู้ทางการแพทย์นะครับในการป้องกันดูแลรักษา น้องๆหนูๆทั้งหลายนะครับซึ่งพวกเราก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจจะป้องกันการแพร่ระบาดกันอย่างเต็มที่นะครับ ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาก็ได้รับความเมตตาจาก โดยเฉพาะยิ่งท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูปลัดทวีวัฒน์นะวันนี้ได้เมตตาได้ เชิญชวนพี่น้องชาวบ้านบ้านสันมะเกียงไปจากสักปัจจัยถึง หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะครับ ของเล่นเด็กนะครับแล้วก็เสื้อผ้าต่างๆนอกจากนี้ก็มีพี่น้องชาวบ้านคนไทยทั้งดอยสะเก็ดทั้งหลายแห่งทั่วประเทศก็ได้ทยอยนะครับแสดงถึงความมีน้ำใจของคนไทยเราที่จะช่วยเหลือ นะครับคนไทยด้วยกันเองโดยเฉพาะน้องๆหนูๆซึ่งคิดว่า ในไม่กี่วันต่อจากนี้ช่วง สิบสี่ วันเราจะได้ แก้ไขคลี่คลายสถานการณ์ให้มีภาวะปกติต่อไปได้ขอบคุณมากครับ